เดี๋ยวเรามาถอดคำพิพากษาศาลฎีกานะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมทราบว่าที่ดินบริเวณนี้นะครับ เป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรครับอันแรกเลยนะครับก็คือคำพิพากษาศาลฎีกาที่842ถึง876/2560นะครับเมื่อวันที่16กุมภาพันธ์2560นะครับ ในคดีนี้นะครับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับจำนวน35ราย ได้นำสค1นะครับเลขที่209หมู่ที่1ตำบลอีสานนะครับเนื้อที่170ไร่ฮะ ไปขอออกโฉนดที่สำนักงานที่ดินครับ คือในเรื่องของการออกโฉนดที่ดินนะครับเมื่อมีการรังวัดชันสูตรสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังมีขั้นตอนการประกาศหาผู้คัดค้านภายในกำหนด30วันนะครับ ผู้คัดค้านหมายความว่าใครก็ได้ในพื้นที่นะครับที่อ้างว่าที่ดินแปลงนี้ตัวเองมีสิทธิ์ดีกว่าผู้มาขอออกโฉนดนะครับก็สามารถมาคัดค้านได้นะถ้าไม่มีผู้ใดคัดค้านกระบวนการออกโฉนดก็ดำเนินการต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ใช้สิทธิ์นะครับในการเข้ามาคัดค้านครับบอกว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับขอคัดค้านการออกโฉนดที่ดินทั้ง35รายนี้ไว้ก่อนนะครับจนกระทั่งระยะเวลาผ่านมาระยะเวลาหนึ่งนะครับโจทก์ทั้ง35เห็นว่าถ้าหากรถไฟคัดค้านอยู่อย่างนี้นะครับการออกโฉนดที่ดินของเขาก็คงจะออกไม่ได้แน่นอนนะครับก็เลยรวมตัวกันครับไปฟ้องการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นจำเลยครับ ในคดีนี้นะครับโจทก์ทั้ง35ไปฟ้องว่าการที่การรถไฟได้มาโต้แย้งสิทธิ์คัดค้านการออกโฉนดที่ดินของเขานะครับ การรถไฟไม่มีสิทธิ์มาคัดค้านครับโดยให้เหตุผลว่าที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินตามแบบแจ้งสค1นะครับเลขที่209หมู่ที่1ตำบลอีสานนะครับเนื้อที่170ไร่ซึ่งนายทอเย็นวัฒนานะครับเป็นผู้แจ้งเอาไว้เมื่อวันที่13มกราคมปี2498ครับ จึงขอให้ศาลพิพากษาว่าขอให้โจทก์ทั้ง35คนเนี่ย เป็นผู้มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ครอบครองที่ดินตามฟ้องนะครับห้ามการรถไฟเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับที่ดินดังกล่าวนะครับ แล้วให้การรถไฟถอนคำคัดค้านการออกโฉนดที่ดิน และให้จำเลยที่2ก็คือกรมที่ดินนะครับดำเนินการออกโฉนดตามใบไต่สวนตามฟ้องให้แก่โจทก์ทั้ง35ครับ เมื่อการรถไฟได้ทราบคำฟ้องในคดีนี้นะครับการรถไฟก็ยื่นคำให้การเลยก็คือโต้แย้งทุกกรณีนะครับบอกว่าที่ดินบริเวณนี้นะครับเป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ ตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการจัดซื้อที่ดินและอสังหาริมทรัพย์อย่างอื่นนะครับเพื่อสร้างทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือลงวันที่7พฤษภาคม2464นะครับซึ่งตามพระราชบัญญัตินี้นะครับห้ามไม่ให้ยกอายุความขึ้นต่อสู้สิทธิ์ของแผ่นดินเหนือที่ดินของการรถไฟครับอันนี้เป็นกฎหมายของการรถไฟโดยการรถไฟอธิบายว่าการรถไฟเนี่ยได้ก่อสร้างทางรถไฟแยกจากสถานีบุรีรัมย์ ไปยังบริเวณเขากระโดงเพื่อลำเลียงหินและดิน อันเป็นวัสดุก่อสร้างทางรถไฟสายนครราชสีมาถึงอุบลราชธานี ตามวัตถุประสงค์ของพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการจัดซื้อที่ดินและอสังหาริมทรัพย์อย่างอื่นเพื่อสร้างทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือลงวันที่7พฤศจิกายน 2464 อันแสดงให้เห็นว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นที่ดินที่รัฐสงวนไว้เพื่อประโยชน์ของรัฐและประชาชนร่วมกันครับห้ามมิให้ยกอายุความขึ้นต่อสู้และจะโอนแก่กันไม่ได้ครับโจทก์ทั้ง35รายเข้ามาอยู่ในที่ดินโดยไม่มีสิทธิ์โดยชอบด้วยกฎหมายนะครับอันเป็นการทำละเมิดต่อการรถไฟทำให้การรถไฟได้รับความเสียหายขอให้ศาลยกฟ้องโจทก์ทั้ง35ครับยกฟ้องก็คือให้โจทก์แพ้คดีไปนะครับอันนี้เป็นคำให้การของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับพร้อมกับคำฟ้องแย้งกลับมาด้วยนะครับให้โจทก์ทั้ง35รื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง พร้อมขนย้ายทรัพย์สินและบริวารออกไป จากที่ดินของการรถไฟฮะและส่งมอบคืนให้เรียบร้อยนะครับกับให้ชำระค่าเสียหาย ซึ่งกำหนดค่าเสียหายเยอะพอสมควรก็มีการพิสูจน์กันในทางคดีนะครับซึ่งแต่ละฝ่ายก็นำพยานหลักฐานมาสืบกันอย่างเต็มที่นะครับเมื่อพิจารณาจากพยานหลักฐานของฝ่ายโจทก์ทั้ง35นะครับพบว่าที่ดินที่โจทก์กล่าวอ้างนะครับตามแบบแจ้งการครอบครองสค1เลขที่209หมู่ที่1ตำบลอีสานเนื้อที่170ไร่นะครับที่อ้างว่าทำประโยชน์ตั้งแต่ปี 2471 นะครับโจทก์ทั้ง35ก็ไม่มีพยานหลักฐานอื่นนะครับมาสนับสนุนว่า มีใครรู้เห็นถึงการทำประโยชน์ในที่ดิน170ไร่ของนายทอเย็นพัฒนาบ้างนะครับซึ่งหากมีการทำประโยชน์ในที่ดินแปลงใหญ่ ที่มีเนื้อที่มากถึง170ไร่นะครับมาตั้งแต่ปี 2471 ตามที่โจทก์กล่าวอ้างนะครับ ถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริงนะครับย่อมเป็นที่ประจักษ์ของบุคคลทั่วไป ง่ายที่จะนำพยานบุคคลที่รู้เห็นมาสืบพิสูจน์ข้อเท็จจริงในส่วนนี้นะครับแต่ปรากฏว่าโจทก์ทั้ง35ไม่มีหลักฐานใดมาพิสูจน์ถึงการทำประโยชน์ที่ดินในส่วนนี้ได้แล้วก็มีฝ่ายโจทก์บางรายนะครับก็ยอมรับว่าหลังจากที่มีการเข้าทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนี้แล้วก็ยังเห็นมีรถไฟนะครับวิ่งเข้าวิ่งออกมาบรรทุกหินนะครับเข้ามาในบริเวณส่วนนี้เป็นปกติอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ได้ยอมรับว่ายังเคยเห็นหลักของการรถไฟมาปักอยู่ในพื้นที่ด้วยทีนี้ในฝั่งของการรถไฟนะครับซึ่งกล่าวอ้างว่า มีพระราชฎีกากำหนดเขตสร้างทางรถไฟจากจังหวัดนครราชสีมาไปยังจังหวัดอุบลราชธานีคือตามมาตรา 3 แห่งพระราชบัญญัติจัดวางรางรถไฟและทางหลวงปี 2464 ซึ่งกฎหมายในขณะนั้นนะครับได้กำหนดลำดับขั้นตอน ในการออกกฎหมายเพื่อให้การรถไฟได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินนะครับโดยขั้นตอนแรกจะต้องออกเป็นพระราชฎีกากำหนดเขต พร้อมแผนที่ประมาณการซึ่งยังไม่เป็นที่แน่นอนนะครับโดยให้อำนาจพนักงานรถไฟเข้าไปสำรวจแนวทางให้แน่นอนก่อนนะครับซึ่งขั้นตอนการสำรวจแนวทางครั้งแรกเนี่ยนะครับ ยังไม่มีผลฮะทำให้แผนที่ประมาณการแนบท้ายพระราชฎีกาเนี่ย ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟได้นะครับจะต้องมีการออกพระราชฎีกาจัดซื้อที่ดินอีกฉบับหนึ่งโดยให้ระบุวัตถุประสงค์ในการจัดซื้อ นะครับมีบัญชีที่ดินที่จะจัดซื้อและสถานที่ตั้ง กับให้มีแผนที่แสดงเขตที่ดินแนบท้ายพระราชฎีกาจัดซื้อด้วยซึ่งถ้าหากยังไม่มีการทำแผนที่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกาจัดซื้อ หรือไม่มีการออกพระราชฎีกาจัดซื้อประกอบ ก็ต้องถือว่าการรถไฟยังไม่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้นนะครับซึ่งก็เรียกว่าถ้าอ้างหลักกฎหมายนะครับการรถไฟก็มีไม่ครบเช่นเดียวกันแล้วทำไมคำพิพากษาถึงออกมาว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่ของการรถไฟครับเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อไปครับ ทีนี้มาดูคำพิพากษากันนะครับ บอกว่าถึงแม้ทางฝ่ายโจทก์จะอ้างว่าพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตปี 2462 นะครับไม่มีผลเป็นการเวนคืนที่ดิน แต่การรถไฟได้สำรวจเส้นทางที่แน่นอน และทราบจำนวนที่ดินที่มีความจำเป็นต้องใช้แล้ว รวมทั้งกรมรถไฟแผ่นดินได้จัดทำแผนที่แสดงแนวเขตที่ดินของกรมรถไฟ เรียกว่ามีการสำรวจทำแผนที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วที่ดินที่มีปัญหานะครับเป็นที่ดินที่อยู่ในแนวเขตที่ดินของกรมรถไฟในขณะนั้นนะครับ มีสภาพเป็นที่ป่า ยังไม่มีผู้ใดครอบครองทำประโยชน์ เมื่อกรมรถไฟแผ่นดินได้เข้าใช้ประโยชน์ในที่ดิน เป็นแหล่งวัสดุสำหรับก่อสร้างทางรถไฟ จึงถือได้ว่าเป็นการหวงห้ามที่ดินรกร้างว่างเปล่า ไว้ใช้ในราชการตามกฎหมายแล้ว ที่ดินนั้นจึงเข้าลักษณะเป็นที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ ก็คือสรุปว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของการรถไฟนะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นตามกฎหมายของการรถไฟ แต่เกิดขึ้นจากกฎหมายเกี่ยวกับที่ดินในขณะนั้นนะครับ ก็คือที่ดินส่วนไหนนะครับที่ไม่มีราษฎรเข้าครอบครองหรือใช้ประโยชน์ หรือเรียกว่าเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่านะครับ เมื่อทางราชการได้เข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ส่วนไหนอย่างไรแล้วนะครับ ถือว่าพื้นที่ดินส่วนนั้นนะครับ เป็นที่ดินที่สงวนไว้สำหรับการใช้ประโยชน์ของส่วนราชการนั้นไปเลย เพราะฉะนั้นจากคำพิพากษาอันนี้นะครับ เป็นเรื่องของการรถไฟกับโจทก์ทั้ง 35 คนนะครับที่เขาก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาได้มีการครอบครองทำประโยชน์มาอย่างไร ส่วนการรถไฟนะครับก็มีหลักฐานเพียงแต่แนวเขตการสำรวจนะครับ มีการปักหลักเขตหวงห้าม แล้วก็ในภาพถ่ายพบว่ามีทางรถไฟมาก่อน ก็เรียกว่าในคดีนี้นะครับ การรถไฟมีสิทธิ์ดีกว่าราษฎรทั้ง 35 ราย แต่เจ้าของที่ดินรายอื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวกับ 35 รายนี้นะครับ เมื่อคำพิพากษาบอกว่าพื้นที่ดินบริเวณนี้ส่วนนี้เป็นที่ดินของการรถไฟ มันก็ไปบ่งชี้หรือความปรากฏถึงที่ดินแปลงอื่น ๆ ด้วย ซึ่งอยู่บริเวณเดียวกันใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าเป็นลักษณะบ่งชี้หรือความปรากฏ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะว่ากันในคำพิพากษาของศาลปกครองกลางต่อไปครับ ซึ่งเมื่อศาลฎีกาพิพากษาว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ หน้าที่ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของกรมที่ดินแหละครับ ที่จะต้องมาพิสูจน์การออกเอกสารสิทธิ์แต่ละรายแหละครับว่าเอกสารสิทธิ์ของเจ้าของที่ดินรายไหนนะครับชอบด้วยกฎหมาย ไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างไรนะครับ ทางการรถไฟนะครับก็มุ่งหวังว่าทางกรมที่ดินนะครับ จะได้นำเรื่องนี้นะครับเข้าสู่กระบวนการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ตามมาตรา 61 นะครับ ก็ถือว่าเมื่อความปรากฏขึ้นแล้ว การรถไฟก็มีหนังสือถึงกรมที่ดินนะครับ บอกว่าให้ใช้อำนาจตามมาตรา 61 วรรค 1นะครับ ให้กรมที่ดินนะครับดำเนินการเพิกถอนหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินที่ทับซ้อนในบริเวณที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟนะครับ แต่อธิบดีกรมที่ดินก็ไม่ได้มีคำสั่งแต่งตั้งกรรมการสอบสวน เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง และมีคำสั่งเพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินแต่อย่างใดนะครับ แต่กลับมีหนังสือย้อนกลับไปนะครับ บอกว่าให้การรถไฟนำส่งแผนที่กรรมสิทธิ์นะฮะแนบท้ายพระราชฎีกากำหนดเขตสร้างทางรถไฟหลวง มาเพื่อพิจารณาและนำครอบในระหว่างที่ดิน นะเพื่อจะได้รู้กรอบรู้ขอบเขตว่าจะต้องเพิกถอนที่ดินส่วนไหนแปลงไหนอย่างไรบ้างนะครับหลังจากนั้นนะครับการรถไฟก็ได้มีหนังสือครั้งที่2นะครับแจ้งมายังอธิบดีกรมที่ดินบอกว่า ให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ที่กำหนดนะครับตามมาตรา 61 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ยนะครับให้แล้วเสร็จภายใน15วันนะคือกำหนดระยะเวลามาเลยว่าให้รีบดำเนินการภายใน15วันนะครับ ฝั่งกรมที่ดินได้รับหนังสือเรียบร้อยแล้ว ครบระยะเวลา15วันนะครับก็เพิกเฉยยังไม่ดำเนินการอะไรเป็นสาเหตุที่การรถไฟนำมาฟ้องศาลปกครองกลางในครั้งนี้นะครับเพื่อให้ศาลปกครองกลางบังคับให้กรมที่ดินดำเนินการนะครับการรถไฟขอมาทั้งหมด7ข้อนะครับเดี๋ยวจะเอาเฉพาะข้อที่สำคัญนะครับ ก็คือข้อที่3ให้ผู้ถูกฟ้องคดีก็คืออธิบดีกรมที่ดินและกรมที่ดินนะครับดำเนินการแต่งตั้งกรรมการสอบสวนเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง ในการออกหนังสือแสดงสิทธิ์ทับที่ดินของการรถไฟให้แล้วเสร็จภายใน30วันนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษา ข้อที่4ครับให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสอง ก็คือให้อธิบดีกรมที่ดินกับกรมที่ดินนะครับร่วมกันเพิกถอนหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินนะครับทั้งหมดที่ออกทับที่ดินของการรถไฟและขับไล่ผู้ครอบครองทั้งหมดนะครับออกจากที่ดินของการรถไฟ นี่คือคำฟ้องที่การรถไฟขอมานะครับให้ศาลพิพากษาตามนี้ทีนี้ในฝั่งกรมที่ดินนะครับเขาก็มีเหตุผลนะครับบอกว่า ในการสั่งการนะครับการรถไฟจะต้องยืนยันแนวเขตนะครับว่าที่ดินส่วนไหนล่ะที่มีการสงวนห่วงห้ามตามพระราชฎีกากำหนดเขตที่มีผลทางกฎหมายนะครับทางการรถไฟจะต้องมีรูปแผนที่นะครับเพื่อมายืนยันแนวเขตจะต้องส่งแผนที่ที่มีกฎหมายรองรับครับทีนี้ตัวพื้นที่และขอบเขตนะครับเมื่อกี้เราฟังจากคำพิพากษาศาลฎีกาบอกว่า คือการรถไฟไม่ได้ได้ที่ดินแปลงนี้มาโดยกฎหมายของการรถไฟไม่ได้มีพระราชการจัดซื้อนะครับ แต่การรถไฟได้มาจากการเข้าใช้ประโยชน์นะทีนี้การเข้าใช้ประโยชน์เนี่ย พื้นที่ดินส่วนไหนที่ดินแปลงไหนล่ะที่คุณเข้าไปใช้ประโยชน์บ้าง เพราะเมื่อไปตรวจสอบในสภาพที่ดินจริงนะครับการรถไฟก็ใช้ประโยชน์แค่เฉพาะตัวรางรถไฟกับเขตรางรถไฟ20 เมตร40 เมตรเฉยๆนะครับพื้นที่ส่วนอื่นการรถไฟก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับซึ่งตรงนี้แหละมาทำให้พื้นที่ไม่ชัดและก็ขอบเขตก็ไม่ชัดด้วยครับทีนี้มาดูคำพิพากษาของศาลปกครองกลางนะครับกรณีที่ทางกรมที่ดินกล่าวอ้างว่าการรถไฟไม่สามารถแสดงแผนที่ท้ายฎีกาได้นะครับรวมทั้งรายละเอียดตำแหน่งที่ดิน ที่จะต้องดำเนินการเพิกถอนให้กับกรมที่ดินทราบนะครับ จึงไม่สามารถดำเนินการตามมาตรา 61 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินได้นั้น นะครับอันนี้ศาลไม่เห็นด้วยนะครับศาลบอกว่าความมุ่งหมายของมาตรา 61 นะครับต้องการให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ใช้อำนาจแต่งตั้งกรรมการสอบสวนขึ้นมาชุดหนึ่ง เพื่อดำเนินการแสวงหาและตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่ได้ปรากฏนะ เพื่อพิจารณาเสนอความเห็นให้กรรมการสอบสวนเสนอความเห็นต่ออธิบดีกรมที่ดินนะครับโดยศาลให้เหตุผลว่า กรมที่ดินเป็นหน่วยงานที่มีความชำนาญเฉพาะด้าน และเป็นผู้จัดเก็บเอกสารเกี่ยวกับการออกหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินไว้ทั้งหมด จึงย่อมเป็นหน้าที่ของกรมที่ดิน ที่จะต้องดำเนินการแสวงหาข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เพื่อพิจารณาตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ข้อกล่าวอ้างที่ว่าการรถไฟไม่สามารถจัดหาแผนที่ท้ายพระราชกฤษฎีกาหรือไม่สามารถถ่ายทอดแนวเขตตามแผนที่ท้ายพระราชกฤษฎีกาได้ จึงไม่ใช่เหตุผล ที่กรมที่ดินจะไม่ดำเนินการ ตามมาตรา 61 นะครับข้อกล่าวอ้างของอธิบดีกรมที่ดินและกรมที่ดินข้อนี้ฟังไม่ขึ้นครับส่วนกรณีที่การรถไฟบอกว่าขอให้ศาลมีคำพิพากษา ให้กรมที่ดินร่วมกันออกคำสั่งเพิกถอนหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดิน ทั้งหมดที่ออกทับที่ดินของการรถไฟ และขับไล่ผู้ครอบครองและถือหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินพิพาทของผู้ฟ้องคดีทั้งหมด ศาลเห็นว่าหากผู้ถูกฟ้องคดีที่2ก็คือกรมที่ดิน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วและพิจารณาข้อเท็จจริงได้เป็นเช่นใด ย่อมเป็นอำนาจของอธิบดีกรมที่ดิน ที่จะดำเนินการ มีคำสั่งตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ตามที่เห็นสมควร อันเป็นดุลพินิจของอธิบดีกรมที่ดินและกรมที่ดิน ซึ่งศาลไม่อาจก้าวล่วงได้ศาลจึงไม่อาจมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้อธิบดีกรมที่ดินหรือกรมที่ดิน ดำเนินการตามคำขอในส่วนนี้ของการรถไฟได้ ก็เรียกว่าการรถไฟบอกว่าให้ศาลพิพากษาให้กรมที่ดินเนี่ยออกคำสั่งเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ออกทับที่ดินของการรถไฟทั้งหมดและขับไล่ผู้ครอบครองออกไปทั้งหมดนะครับศาลบอกว่าทำไม่ได้ครับเพราะว่ากรณีนี้นะครับเป็นแค่ความปรากฏว่ามันไม่ใช่มาตรา 61 วรรค 8 ครับมันเป็นมาตรา 61 วรรค 1 ครับ ไม่ใช่คำสั่งเพิกถอนทุกรายนะครับสั่งตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นตามผลการสอบสวนนะครับจากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคำพิพากษาศาลฎีกาหรือคำพิพากษาศาลปกครองนะครับซึ่งแน่นอนครับการที่เราติดตามข่าวต่างๆนะครับถ้าเราได้ทราบข้อมูลที่ถูกต้องนะครับไม่ว่าข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย เราก็จะสามารถวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆได้อย่างถูกต้องครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ